หลังจากที่คราวที่แล้วเนี่ยผมได้ซื้อเบเบดตัวนี้มาครับโคบอลดากูนจะมาตบเด็กผลเป็นยังไงก็ไปดูในคลิปนะครับ ซึ่งเราลงไปแล้ว ซึ่งคราวเนี้ยหลังจากคลิปนั้นเนี่ยผมก็ยอมไม่ได้ครับ beyblade X Wider Launcher นะครับนี่ ต้องบอกว่า ของแท้แน่นอนนะครับอันนี้ แต่จะเอามาแค่ที่ชุดมันก็ไม่ได้ไง เพราะฉะนั้น เรายังมีนี่อีกครับ เปิดมาให้ดูซิมันคืออะไร การแข่งขันนะครับ มันต้องมีเบเบดถึง 3 ตัวนะครับ ซึ่งก็ แน่นอนว่าโคบอลดากูนตัวเดียวไม่เพียงพอสำหรับการแข่งขันครับ กล่องสุ่ม beyblade X ครับ ซึ่ง กล่องนี้นั้น มีอะไรที่ผมอยากได้น่ะเหรอ ไม่ใช่กล่องใหม่นะ อันนี้ไม่ใช่ของใหม่นะครับ แต่ว่า มันมีตัวที่ผมอยากได้อยู่ก็คือ ตัว 05 หรือฟีนิกวิงที่ได้ชื่อว่าเป็นตัวตึงนะครับ ฟีนิกวิงนะ แล้วก็ตัว 04 วิสาดล็อตก็เป็นตัวตึงเหมือนกัน แต่ที่จริงผม spoil เลยแล้วกันว่าวิสาดล็อตเนี่ย ผมสั่งมาแล้ว เพราะฉะนั้นวิสาดล็อตไม่ต้องก็ได้ ใน 2 กล่องนี้ผมขอฟีนิกวิง1อันงั้นเรามาเปิดกล่องแรกกันเลยดีกว่าเราเปิดมาก็ไม่รู้ด้วยนะว่าได้อะไรนะครับว่ามันแกะยังไงเนี่ย ซึ่งถ้าเป็นกล่องสุ่มมันมาสีดำอย่างนี้นะ มันให้เราลุ้นนะ ขอคลำๆหน่อยแล้วกันคลำๆนี่น่าจะเป็น ratchet ratchet ก็ไม่รู้หรอกว่าคืออะไร ตูนเนี่ย ดูแล้วจะเป็นสาย stamina ไม่ก็ balance รู้มากซะแล้วเราโอกาสที่จะเป็นฟีนิกวิงเนี่ย มันไม่มีแหลมๆเลยว่ะลุ้นเบสเลยแล้วกันนะครับ อย่างอื่นก็ช่างมัน เปิดมาฟึ้ง สีเหลืองมาแต่ไกลเลยครับ น่าจะเป็นตัว rare หรือเปล่านะตัวนี้ น่าจะเป็นไอเต่า ตัว rare สีเหลืองเพราะมีสีเหลืองอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ ชัดเจน แล้วก็มาเปิดกล่องต่อไปกันเลยนะครับนั่นเกลือว่ะ รับไม่ได้ครับผม เป็นตัวที่ผมไม่อยู่ในสายตาผมที่สุดแล้วนะยูนิคอร์นก็ได้อะวิสาดล็อตก็ได้ ไวเปอร์เทลก็ได้นะครับ แต่ไม่ใช่ไอเต่านี่ไงแต่อันนี้ดูหนักมากเลยนะ แต่มันไม่มีแง่งเหมือนเดิมอะ ไม่มีแง่งฟีนิกซ์ครับ หรือว่ามีปะเปิดแกะอันนี้เลยแล้วกัน อันอื่นไม่ต้องไปลุ้น สีน้ำเงิน เฮ้ย สีน้ำเงินฟีนิกวิงเหรอ ไม่น่าใช่แล้ว เฮ้ย แกะมาเป็นฟีนิกวิงครับผม สุดยอด นี่ครับ โอ้แล้วได้ตัวที่เราอยากได้ซะด้วย เป็นไง คลิปนี้ถือว่าคุ้มค่าครับ เฮ้ย แล้วมันหนักกว่า อันอื่นแบบชัดเจนเลยนะฟีนิกวิงอะ แล้วมันสวยด้วยไง สวยกว่าสีแดงเยอะเลยฟีนิกวิง สีน้ำเงินแบบเท่ๆนะครับ